แม่ก็รับรู้ เราทำดีพระแม่ก็รับรู้ ห้า พระแม่ธรณีปกป้อง ดูแล รักษา สนับสนุน ให้ความยุติธรรม เราทำดีย่อมได้รับผลดี ทำเหตุเช่นใดย่อมได้รับผลตามเหตุเช่นนั้น พลังธรณีวิหารห้า เป็นพลังแห่งการอุ้มชูให้เจริญขึ้น มีทั้งหมดห้าสายได้แก่ หนึ่ง สายอุ้มชู สอง สายหล่อเลี้ยงเลี้ยงดู สาม สายดำรง สี่ สายรักษา ห้า สายคุ้มครอง หนึ่ง สายการอุ้มชูมีห้าด้าน หนึ่ง สายรูปธรรมพัฒนาให้มีรูปร่างให้มีสังขาร สอง สายนามธรรมพัฒนาทางด้านล่างด้านจิตใจ ความคิด จิตวิญญาณ ให้มีความคิดพิจารณาที่ถูกต้อง ปลูกฝังคุณธรรม มีโยนิโสมนสิการ มีสติสัมปชัญญะ สติจเล รู้จักพินิจพิเคราะห์พิจารณา วินิจฉัยสรุปที่ถูกต้อง สาม สายแบ่งปันจาคะเสียสละ เมื่อตนได้รับแล้ว ทำได้แล้ว ต้องรู้จักแบ่งปัน เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ให้กับผู้อื่น สี่ สายปัญญา รู้จักให้ปัญญากับคนอื่น มีการอธิบายชี้แจง ชี้ทางชีวิต อบรมบ่มเพาะ ชี้แนะสั่งสอน ส่งเสริมสนับสนุน เอื้อเกื้อกัน เปลี่ยนจากร้ายกลับกลายเป็นดี ห้า มีภพภูมิปัญญาที่สูงขึ้น ดีขึ้น สอง สายหล่อเลี้ยงเลี้ยงดู หล่อเลี้ยงทั้งทางรูปและทางนาม หนึ่ง สายหล่อเลี้ยงทางรูป มีอาหารที่ดีมีประโยชน์ จะทำให้ร่างกายแข็งแรง สุขภาพแข็งแรง สอง สายหล่อเลี้ยงทางนามธรรม มีความคิด ความประพฤติ พฤติกรรมของเราไปในทางที่ดี ถูกต้อง ทำดี คิดดี หมั่นทำบุญ สร้างกุศล สาม สายดำรง ทำต่ออย่างเดิม จึงจะดำรง และต้องมีวิวัฒน์พัฒนาให้เจริญต่อ ดำรงแล้วต้องดำรงต่อ ถึงจะเจริญ ต้องรู้จักภาวนาให้มากขึ้น คิดบ่อยๆ ทำบ่อยๆ และมีปิติธรรมเพิ่มขึ้น ทำมากขึ้น สี่ สายรักษา หนึ่ง รักษาทางร่างกาย เมื่อเจ็บป่วยต้องรักษา มีอาหารและยา มีการบริหารที่ถูกต้อง ถึงจะแข็งแรง รักษาทางด้านจิตใจ ความคิด จิตวิญญาณ เราต้องสอนให้เขารู้จักคิดที่ถูกต้องในธรรม สาม ต้องหมั่นชำระมลทิน สิ่งที่ไม่ดีต้องชำระออก สิ่งที่ดีต้องหมั่นเติม ต้องรู้จักการตรวจสอบว่า สิ่งไหนไม่ดีต้องเอาออก เอานิสัยจริต